สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ นะ เดี๋ยวแอนก็จะมาจัดโต๊ะจัดอะไรนะคะเรียบร้อยเช็ด เอาม่านมูลี่ขึ้นก่อนนะคะ เอา นี่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเอาผ้าก่อน จัดเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะคะ นะ ธูปเทิบนะเดี๋ยวก็ตั้งธูปตั้งอะไรให้เรียบร้อย นะ ร้านกาแฟเนี่ยสวยนะคะทุกคน นะ สวยงามมากนะอันนี้ก็มีธูปเรียงไว้นะคะ FC นะธูปเรียงไว้เวลา FC มาก็ เขาเรียกว่า ไว้ข้างในนะคะเพราะว่าธูปเนี่ยถ้าโดนฝนมันก็จะเสียเนาะ นะคะมันจะเสีย เก้าอี้สวยงามเดี๋ยวจัดเก้าอี้ตรงนี้ก่อนจัดเก้าอี้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนจ้ะ จัดเก้าอี้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจัดเก้าอี้ตรงนี้นะคะ ไม้กวาดอยู่สิเลย นี่นะคะเดี๋ยวเราไปเอาผ้า มาเช็ดก่อนนะคะทุกคน ผ้าอยู่สิเลยผ้า นี่กระดาษ โอ้หอมเสียงหอมเลยพี่น้องเอ้ย เอาผ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอแล้วเจอแล้ว เช็ดก่อนนะคะเราถึงจะกวาด โอ้โหร้านกาแฟที่วังปู่ค่ะ ของลุงป้าจ้ะไม่ใช่ของคอย <laughs> ไม่ใช่ของคอย นะเดี๋ยวเช็ดโต๊ะก่อนเนาะ เช็ดโต๊ะก่อนเช็ดโต๊ะก่อน โต๊ะเช็ดโต๊ะอี้ เช็ดโต๊ะอี้นะคะ เราค่อยกวาด ร้านกาแฟใหม่ นะ อันนี้อยู่ในช่วงของการ ตกแต่งนะคะยังไม่เสร็จ <coughs> อยู่ของช่วงการตกแต่ง นะยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะจ้ะ ถ้าทำการเปิดก็ ตรงนี้ก็จะไม่มีของที่วางอยู่นะคะจ้ะ จะไม่มีของตั้งอยู่หรือวางอยู่ นะก็จะถูกเก็บ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวขอมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน นะคะ แล้วเราก็จะกวาดนะคะ กวาดแล้วเราก็จะถู ทำความสะอาดง่ายค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะได้เสียบ เขาเรียกว่า ปลั๊กนะคะ ปลั๊ก ของแม่ธรณีนะคะ น้ำพุ เสียบน้ำพุดูซิมันขึ้นไหม เย็นสบายมากเลยนะคะ ร้านกาแฟเนี่ย นะเย็นสบาย FC ถ้าแวะเวียนมาก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาที่ร้านกาแฟเนาะ นะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เครื่องดื่ม ก็คงเปิดเร็วๆนี้นะคะทุกคน เนี่ยพอกวาดแล้วก็สะอาดสะอาดพี่น้อง น่านั่งด้วยนะคะ เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรากวาดก่อนนะคะ กวาดแล้วเราก็จะเอาไม้มาถู นะ ใส่น้ำยาหอมๆ ใส่น้ำยานะหอมมากเลย นะ หอม ผ้าเราก็ปั่นแห้งแล้วนะคะ นี่ ผ้าถูเราก็ปั่นแห้งนะคะเพราะว่า มันจะได้ไม่มีน้ำเยิ้มนะคะ หอมจังเลยพื้นหอมมาก นี่นะคะ พี่บุญช่วยบอกโอ้โหนึกว่าแต่โรงแรม <laughs> ใช่ไหมพี่บุญช่วยสวยไหมสวยเนาะ นะพี่บุญช่วยยังบอกว่านึกว่าแต่โรงแรมคุณแม่ยุพาพี่หมวยสวัสดีจ้าสะอาดสะอ้านค่ะ จ้ะ วันนี้เวรแอนนะคะวันนี้เวรทุกวันศุกร์นะคะวันศุกร์เนาะ สะอาดสะอาดนะคะทุกคน น่านั่งด้วยน่านั่งด้วย แจ๋ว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  หอมแล้วหอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว นะคะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะวันนี้นะคะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเอาผ้าไปซัก ผ้าไปซักขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ นะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่ทั้งดูทั้งไลฟ์สดดูทั้งคลิปนะคะก็ขอบคุณดูอย่างน้อยประมาณสัก5 นาทีนะคะ FC นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หอมมากเลยท่านผู้ชม